สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์นะครับวันนี้ครับเป็นวันที่ต้องบอกว่าค่าย KAWASAKI นะครับเชิญมาเพราะว่าเนื่องจากว่ามีการเปิดตัวคำว่าตำนานนะครับ Legend is back กับรถที่อยู่ด้านหลังผม ซึ่งหลายๆคนนั้นรอคอยกับการขี่รถในแนวของ Adventure จริงๆนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเลยว่ารถคันนี้คือรถอะไรแล้วมันมีความเป็นมาอย่างไร ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณงานเปิดตัวเลยของรถคันนี้เลยนะครับนี่ครับมาใหม่ๆซิงๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะนี่เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีหลายๆคนถามว่าเฮ้ยมันเจ๋งอย่างไรมันดีอย่างไร แน่นอนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับเจ้ารถคันนี้มากขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเชิญคนที่สามารถจะคุยกันรู้เรื่องกันดีกว่านะครับเรียนเชิญพี่ออสเลยครับพี่ออสสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่จอน
สวัสดีครับผมพี่ออสนะครับผมนี่ เจอตัวแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องถามพี่ออสก่อนปีนี้ไม่เจอพี่ที่งานมอเตอร์โชว์นะเพราะว่าเรื่องของเรื่องโควิดใช่ไหมพี่
ครับผม <laughs> ครับผมนะฮะ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาดูกันแบบว่าเปิดตัวกันชัดๆกันเลย
ได้ครับ
ถามนิดนึงครับพี่ออส
ครับพี่จอน
รถรุ่นนี้คือรถอะไร
ก็ต้องบอกว่า มันเป็นรถในตำนานนะครับ
ครับผม
KLR650
KLR650
ครับ KLR650 เนี่ยต้องบอกว่าถือกำเนิดที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับ ก็ประมาณปี 2530 นะครับ
ครับผม
ถ้ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 34 ปีพี่จอน
2530
ใช่ครับ
อุ้ยฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็คือรถที่มีมานานมากแล้ว
พอสมควรเลยพี่
มานานมากเลย
34 ปีนะครับ
34 ปี
ใช่ครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราได้ย้ายลายการผลิตนะครับก็คือมาผลิตที่ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
ในปี
หมายถึงว่ารถคันนี้คือผลิตไทยอะฮะ
ใช่ครับ ผลิตที่ไทยณตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นปี 2530 ถือกำเนิดนะครับ
อ๋อ อือฮึ
จากนั้นเองเนี่ยก็มาผลิตที่ประเทศไทยนะครับ KAWASAKI ประเทศไทยจังหวัดระยองนะครับที่อำเภอปลวกแดงเนี่ย
อ่า ครับผม
ก็ตั้งแต่ปี 2544 นะครับก็ต้องบอกว่าเราณตอนนั้นเองเนี่ยผมเองก็มีประสบการณ์ในการทำรถดังกล่าวนั้นด้วย
อืม
เพราะผมอยู่ที่โรงงาน
อ๋อพี่ออสคือแอบเห็นมาก่อนแล้ว
ครับแล้วก็
แล้วที่บอกว่าคือผลิตที่ประเทศไทยหมายถึงว่ารถคันนี้คือส่งออกทั่วโลก
ใช่ครับส่งออกทั่วโลกนะครับก็เราเริ่มผลิตตั้งแต่ปี
อ๋อ
2544นะฮะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็รวมแล้วมากกว่า
อ่าฮะ
125,000 คัน ก็ต้องบอกว่าไม่น้อยเลยทีเดียวพี่จอน
อืม ครับผม
นะครับเราทำการผลิตแล้วก็ส่งออกเนี่ยไปทั้งหมด 19 ประเทศทั่วโลกครับ
ครับผม
นะฮะก็สำหรับ ตลาดหลักของเราเลยก็คืออเมริกา
อือฮึ
แคนาดาแล้วก็ออสเตรเลีย
อ่า
ต้องบอกว่าสำหรับ ไลฟ์สไตล์ของคนใน 3 ประเทศนี้เนี่ยส่วนมากที่จะชอบขับขี่เดินทาง
ครับ
adventure แบบลุยๆ ดูแล maintenance ง่ายนะครับ ก็ เลือกรุ่นเจ้า KLR เรานี่แหละ
เกผมถามไปแล้วกันพี่ออสปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึง
ครับ
Kawasaki เนี่ยเราจะรู้จักกันก็คือ KLX
ใช่ครับ
140G
ใช่ครับ
150BF
หรือ KX อะไรอย่างนี้นะรถสูตรอะไรนะใช่ครับ
KX ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแนวแบบเครื่อง 650 เราจะรู้จักกับ
ใช่
Versys 650
ใช่ครับพวกซิส650
ถูกไหมครับ
Ninja 650 Z 650 หรือ Wankel 650
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตระกูลของ 650 ที่เป็นรถ Adventure จริงๆเลยบ้านเราไม่เคยมีเลย
ไม่เคยเลยครับ
นี่คือครั้งแรกเลย
นี่คือครั้งแรกนะครับ
โอเค
ก็ต้องบอกพี่จอนว่ามันมีความเรียกร้องกับลูกค้าว่าเอ๊ะเขารู้นะว่าผลิตที่ประเทศไทยแล้วก็ส่งออกขายต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็มีการ follow ในเรื่องของกลุ่มการใช้ในประเทศอเมริกา แคนาดา หรือออสเตรเลียเนี่ย
อืม
ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรมีการพูดคุยกันว่าสมรรถนะมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะเอ๊ะทำไมประเทศไทยเราถึงไม่นำมาขายให้กับลูกค้าชาวไทยประมาณนั้น
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาพี่ออส
ครับ
วันนี้คนจะได้รู้จักว่าเจ้า KLR 650 ที่เป็นตำนานเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ ยินดีครับพี่จอน
ได้นะ ขออนุญาตพี่ออสแบบว่าไหลกันจริงๆเลยนะ
เอามาเลยครับ
เริ่มต้นก่อนพี่รถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถในแนวของ Adventure เลยถูกไหม
ใช่ครับ
สิ่งที่ให้มาณขณะนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปยัง
ตัวนี้ก็คือตัวท็อปของเรานะครับ
ตัวท็อปเลยใช่ไหมครับ
ครับตัวท็อปของเราเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ accessory เนี่ยพี่เพิ่มเติมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับผม
fog lamp นะ ครับ
fog lamp ตัว
ใช่ครับ
crash bar ตัวนี้ตัวขาจับนี่คือมาให้เลย
ขาจับด้วยมาให้เลย แล้วก็เป็นขายึด fog lamp นะครับ
อ่าฮะ
fog lamp ก็กดสามารถการใช้งานได้ง่ายครับ
ซึ่งก็คือจะมีปุ่มมาให้เลย
ใช่มีปุ่มมาให้เลย
โอเค
แล้วก็รวมถึง Engine Slider นะครับ
Engine Slider ก็ คือตัว
Engine Slider
กันล้ม
ตัวกันล้มนี่แหละครับ
นี่คือมาจากโรงงานเลย
ใช่ครับมาจากโรงงานติดมาจากโรงงานนะครับ
ตัวกาดล่างนี่ก็ใช่เหรอครับพี่ออส
ใช่ครับ
มีมาให้เลย
มีมาให้เลยครับ มีมาให้เลย
โอเค แล้วก็สังเกตนะครับก็คือตัวของกาดมือก็มีมาให้
มีมาให้ครับ
แบบนี้
แบบนี้ แล้วก็ไฟ
ไฟ
ก็สำหรับด้านบนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าพวกขาจับ GPS อะไรพวกนี้นะครับ
คือถ้าตัวท็อปมีหรือว่าตัวท็อปไม่หรือว่าตัวธรรมดาก็มีมาให้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
อ๋อตัวนี้ มีมาให้เหมือนกันครับ แต่ว่าตัวท็อปสิ่งที่มีเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือพวกอุปกรณ์เสียบ USB นะครับหรือ DC ต่างๆ
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆว่าในแนวของ Adventure สิ่งที่แบบเรียกว่าเป็นของที่ต้องมีอะไรบ้างดีไหม
ครับครับ
นี่คือด้านบนแล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่องเสียบ USB ต้องบอกว่า เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงต้องใหญ่ขนาดนี้
นั่นสิ
นะครับนะฮะแล้วก็มียางที่จะต้องปกปิด ต้องบอกว่า คนขับขี่รถสไตล์แบบนี้เนี่ยบางที ในป่าในลำธารเนี่ยเขามีการขี่
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำไปรบกวนระบบของระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้
ระบบวงจรอาจจะฟิวขาด
ใช่ระบบต่างๆนะครับ ก็เลยมีซีลที่ค่อนข้างดี แล้วก็ในขณะเดียวกัน เอ๊ะทำไมถึงต้องใหญ่ คือ เมื่อเวลาบางทีติด GPS หรืออะไรต่างๆ พวกนี้มันจะมีสายที่มันยาวๆเนาะมันก็สามารถที่จะขดไปอยู่ข้างใน
อ่า
แล้วก็มีรูสายออกมาสั้นๆ อะไรพวกนี้
อ๋อ
ง่ายๆต่อ
คือตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถที่แบบขดสายแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงออกมาตรงนี้ได้
ใช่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  ใช่ ใช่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 ไม่ต้องมา
โอเค เข้าใจละอ่ะเรามาดูกันด้านหน้านะครับเพราะว่าปกติ
แล้วก็นี่เป็น fog lamp เนาะ
อันนี้คือ fog lamp ที่เป็นตัวท็อปถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือใส่มาให้เลยกดปุ่มปั๊บติดเลยโอเค
ใส่ไม้เลยครับกดปุ่มไม่ติดเลย ครับ
อ๋อมีสองข้างเลยครับพี่ออสเพิ่งเห็น
มีสองข้างครับมีสองข้าง
เป็นถ้าเกิดเป็นตัวท็อปคือจะมีตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าตัวธรรมดาคือตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่ครับ
มีเฉพาะตัวท็อปอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
อ่ะนี่ครับให้ดูกันนะครับหน้าตาของเขา
นะครับ ครับ
มาแบบสไตล์ของ Adventure จริงๆสิ่งที่ผมเห็นก็คือหน้าจอ
ใช่ครับ
มันเป็นลักษณะคือเอาเฉพาะแบบสิ่งที่ต้องใช้งานจริงๆ
ใช่สิ่งที่ต้องใช้งานครับสิ่งที่ต้องใช้งานตัวเลขก็ใหญ่
ให้ดูกัน
มองเห็นได้ชัดเจน
ครับผมก็สไตล์ของ
นะครับ
Adventure Enduro อะเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็คือน้ำมันอันนี้คือนาฬิกาเวลามีทริปบอกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมีทิปบอกครับมีตั้งทิปความเร็วใช่ครับเกียร์ใช่ครับ
อันนี้ก็คือความเร็ว แล้วก็อันนี้บอกเกียร์ โอเค แฮนด์ก็คือจะเป็นลักษณะของ handlebar ที่
ใช่
สไตล์ของรถวิบากเลยนะ
สไตล์แบบวิบากกว้างๆนะครับ
นี่ฮะไม่ต้องมีอะไรเยอะครับเพราะรถสายนี้คือเน้นลุย
ไม่ต้องมีอะไรเยอะ เน้นลุยครับเน้นลุย
เน้นล้ม
เน้นลุยเน้นล้มใช่ใช่ใช่ครับ
เน้นล้ม คือถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบรถมาเนี่ยคือพร้อมลุยจริงๆไม่เหมือนกับสไตล์ของพวก
ใช่ครับพร้อมลุยจริง
Versys เลยนะคนละเรื่องเลยนะ
ๆอ๋อต้องบอกว่าเป็นคนละประเภทครับ
ครับผม
นะฮะก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยทำได้ดีใน เชิงของ Adventure
อือฮึ
นะครับแล้วก็ Off-road
ครับ
นะครับถ้าพี่จอนจะได้เห็นในเรื่องของวิดีโอ Presentation เนี่ยก็คือบิดลอยๆได้ง่ายประมาณนี้ครับลุยอย่างเดียว
ลุย ลุยอย่างเดียว มันเครื่องยนต์
บวกด้วย ครับผมเครื่องยนต์เนี่ย652
เครื่อง
ซีซี1 สูบครับ
6 1สูบ
1สูบดังนั้นเนี่ยให้กำลังในอัตรา
คือ
torque เนี่ยรุนแรงจัดจ้านมากเลยในรอบต้น
เน้นแรงบิดเลย
ใช่ครับเน้น torque
บิดลอยๆเลย
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้พี่ออสบอกว่า652ซีซี
ครับ
แล้วถามนิดนึงครับในเรื่องของ การใช้งานจริงๆเนี่ยคือเขาเน้นแรงบิดเลยใช่ไหม
ก็เน้นแรงบิดครับพี่จอนนะฮะก็ถ้าเผื่อว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความเป็นสปอร์ตมันก็จะเป็น twin เนาะ twin แบบช่วงในส่วนของ
อืมอืมอืม
Versys นะครับ
อืม
แต่ตัวนี้สูบเดียวแล้วสูบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ย torque ก็ พอสมควรเลยครับ
เน้นแบบเข้าป่าแล้วว่างั้นดีกว่านะครับ
ใช่ ขณะเดียวกันเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยของเรา23ลิตรนะครับถังน้ำมันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออส
ครับ
กี่ลิตรนะ
23ครับ
จะใหญ่ไปไหนพี่
นี่ใช่ก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับการเดินทางพี่จอน
ถัง หมายถึงถังไปเนี่ยนะ 23 ลิตรโอ้โห
แล้ว ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เราทำถังเนี่ยให้มีเขาเรียกว่าพื้นที่การบรรจุเนี่ยอยู่ในด้านล่างให้มากที่สุด
อ๋อ
นะครับ
น้ำหนักของ CG จะได้หล่นไปข้างล่าง
อย่างนั้นใช่ CG จะได้ลงไปข้างล่างมันเลยทำให้รถรุ่นนี้เนี่ย balance ดี
โอ้ถือว่าเป็นรถ adventure ในซีรีส์ประมาณนี้ที่ถังใหญ่มาก
ใช่ ใช่ครับ
23 ลิตรนี่คือแบบว่าขี่แบบเพลินๆเลยนะ
เพลินๆเลยครับเพลินๆไปเลยครับ
ลืมไปได้เลย
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้พี่ออสพูดถึงในเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ
ปกติแล้วเจ้า KLR เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นยุคโบราณเนี่ยก็จะเป็นเครื่องแบบนี้สไตล์แบบสูบเดียวแต่เป็นคาร์บูเรเตอร์
ครับ ใช่ครับ คาร์บูเรเตอร์ครับ
คันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
คันนี้เนี่ยเป็นหัวฉีด
เป็นหัวฉีดแล้ว
ครับผมก็ต้องบอกว่าเราพัฒนามาเพื่อผ่าน emission นะฮะของไทยนะครับ
ครับผม ฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นหัวฉีดแล้วแล้วก็สูบเดียว ฉะนั้นลูกเนี่ยเบ้อเร่อเท่อเลย
ใช่ครับ ตัวเลเทอร์ครับถ้าบอกว่าต้องการ
โอ้ใหญ่มาก
hardcore นี่ได้เลย <laughs> เจอกันได้เลยสำหรับตัวนี้
<laughs> สุดยอดสุดยอด
ครับก็ทุกอย่างก็จะเน้นความสะดวกสบายแบบง่ายๆเนาะ
อ่าฮะอันนี้คือแบบว่าเวลาล้มปั๊บก็เล่ยพลิกได้
ครับผม ใช ใช่พลิกได้นะครับ
มี crash bar ด้านล่างนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ด้านหลังก็คือใช้ในเรื่องของตัวโซ่ขับเคลื่อน
ใช่ครับใช่ครับเป็นโซ่ขับเคลื่อน
นะฮะ
swing arm ก็พอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรแล้วก็เรื่องของตัวเขาเรียกอะไรขาตั้งนะฮะเราก็มาติดมีใช่ <laughs> ใช่เป็นแล้วกันใช่
ครับผม โอ้ขาตั้งมีตีนเป็ด ตีนเป็ดจากโรงงานใหญ่ๆเลย คือจริงๆเลยว่ารถคันนี้เนี่ยคือเป็นแนว adventure ชัดๆเลยอะ
ครับ
แน่นอน
ครับ
ตัวท็อปตัวนี้พี่ออสบอกว่ามีกระเป๋าให้
ใช่มีกระเป๋าให้ครับ
ก็คือชุดนี้เลยป่ะครับ
ใช่ครับ
ชุดนี้เลยนะ
ใช่แต่ว่าพวกอ c เซสซอรี่ของ Kawasaki ในตัว Top Box เนี่ยตัวนี้ก็มี
อ๋อมีเหมือนกัน
นะครับมีแต่ว่าเป็นลักษณะของการเพิ่มเติม
ครับผม
นะฮะแล้วเราเองเนี่ยเราก็มีการจัด แบบว่ามีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ
คือซื้อเพิ่มได้ว่างั้น
ถ้าซื้อเพิ่มได้ครับ
เราให้ดูนะฮะว่าหน้าตาโฉมหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่ามันคือแบบสไตล์เอาไว้ลุยจริงๆ
ครับ ครับแล้วก็จริงๆสีเนี่ยมันก็เป็นสีเหมือนกับสีพรางเนาะ
ครับ
เราเรียกกันว่าสี camo ก็ทำให้
ซีกาโม
ใช่ครับมีคือเกิดอารมณ์นะครับ เรื่องของความดุดันนะครับ
คืออยากให้เห็นว่าในเรื่องของตัวการขับขี่ในนะ adventure เนี่ย
ครับ
ช่วงล่างสำคัญที่สุดนะพี่ออส
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คันนี้ช่วงล่างเป็นไงมั่ง
อ๋อก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยเป็นระบบ telescopic เราจะเห็นได้ว่า ช่วงยุบเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆใช่
เยอะมาก เป็น telescopic แบบสไตล์แบบ adventure เลยอ่ะ
ใหญ่มากครับ <laughs> ใช่ครับใช่
เพราะว่าเนี่ยดูครับช่วงของค่ายึดแบบกระแทกออกมาเนี่ยคือแบบ โอ้โหหนึ่งไม้บรรทัดอ่ะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นคือกระโดดนงกระโดดเนินนี่เอาอยู่ใช่ไหมพี่ออส
ใช่ครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าจากจุด
จุดยึด
จุดยึดเนี่ยมันก็จะมีการต่ำลงมาข้างล่างอีก
เป็นการออกแบบ
เพื่อเพิ่ม
เพิ่มระยะชักระยะยืด
support ใช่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 
หม้อน้ำก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ก็คือหม้อน้ำซึ่งก็จะมีในเรื่องของตัวกาดพลาสติกบังไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ การก็ดีไซน์มาผมว่าโอเคอยู่นะ
โอเคโอเคคือดูแล้ว
ครับผมไม่ต้องแต่งเพิ่มละ
ใช่เพราะว่าในเรื่องของตัวบางโคลนเนี่ยคือกันได้อยู่แล้วก็เป็นตัวที่มีระบบ
ใช่ ใช่
ABS ด้วย
ใช่มีระบบ ABS แล้วฮะ ครับ
ขี่ง่ายขี่ง่าย
ใช่ใช่ใช่ ยางก็ต้องบอกว่าล้อหน้า21เนาะ
ใช่ก็สไตล์ของรถแนว
ครับ
Adventure Enduro พี่ออสคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการเอาไปขี่แบบบนเขาไปลุยนงลุยเนินไปลุยป่าเขาอย่างเงี้ยมันเอาอยู่ไหม
ใช่ ผมว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์
ตอบโจทย์ใช่ไหม
ใช่ครับตอบโจทย์ต้องบอกว่าคือในเรื่องของค่า torque ที่มันเยอะเนี่ยในการลักษณะการขึ้นหรือเนินอะไรพวกเนี้ยสู้เนินครับพี่จอน
อืม ครับผม บอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีในเรื่องของการแอบเอาไปทดสอบกันมาแล้ว ซึ่งคนที่ทดสอบก็ไม่ใช่ใครครับก็คือพี่ชัยดอนคิง
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> แกเอาไปขี่ที่ไหนมา
ใช่ครับ ก็แถวกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ขี่จริงครับ
คือขี่จริงเลย
ส่วนในส่วนของวิดีโอที่เราทำการ present นี่ก็เป็นพนักงานเราเอง
อ๋อขี่แล้วรอเลย
<laughs> ใช่เกี่ยวแล้วเหรอ
เอางี้ดีกว่าผมแอบเห็นว่ามีรถคันที่เป็นรถขี่จริง
ครับ
แอบอยู่ด้านบนเวที
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับยินดีครับพี่
จะได้รู้ว่าเขาไปลุยกันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อได้ครับได้ครับแต่ว่าตัวนั้นก็คือจะเป็นตัวที่โฉมก่อนหน้านี้
ได้อ่ะ ไม่เป็นไรให้ดูสไตล์
นะครับก็เป็น ใช่เป็นคันที่ขี่รอบโลก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับคันนี้คือ้
คันนี คือที่พี่ชัยเขาไปขี่เหรอ
พี่ใช้ดอนคิงเนี่ยที่ขี่รอบโลก
เหรอครับ
ครับ แล้ว
สรุปคือแกใช้เจ้าตัว KLR เนี่ยนะ
ใช่ครับใช้ตัว KLR ขับขี่รอบโลกนะครับต้องบอกว่าเป็นคนไทยคนแรก
โอ้ ขอชมหน่อยได้ไหม มาพี่ออสผมขออนุญาต
นะครับ ทางด้านนี้เลยครับ
ชมแบบชัดๆเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นตำนานที่แกทำเอาไว้สำหรับเรื่องของการขี่รอบโลกนะฮะ
ใช่ ใช่
นี่ฮะ นี่ฮะ
คือเมื่อกี้เนี่ยได้มีการสัมภาษณ์เฮียชัยนะครับในเรื่องของการเตรียมตัวตามเตรียมรบแล้วก็ทำไมถึงเลือกเจ้าตัว
ครับผม
KLR
อืม
นะครับก็แกบอกว่ามันคือเรียว
มันคือเลียว
ครับมันคือความจริงที่มันสามารถที่จะพาแกไปได้ เขาเฮียชัยเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการฟีเจอร์หรือว่าเทคโนโลยีอะไรที่มันมากมาย
ครับผม
นะครับ แต่ว่าเขาต้องการรถที่สมบุกสมบันแล้วก็สามารถพาเขา
อือฮึ
มุ่งไปสู่ความฝันได้ นะครับ
ถ้าเกิดว่าดูจริงๆแล้วมันก็คือคล้ายๆกับตัวที่เรากำลังขายอยู่นี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
คล้ายๆกันเลย
แต่ว่าถังน้ำมันเนี่ยจะไม่เหมือน
เพราะว่านี่ถังแต่ง
ถังน้ำมันเนี่ยมันจะแต่งมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ
จุเยอะขึ้น
จุ เยอะขึ้น
ซึ่งถามว่ามี option ขายไหมถ้าเกิดคนเล่นจริงๆก็คือมีขาย
ผมว่ามีขายนะเพราะว่าอาจจะคือซื้อได้ในต่างประเทศนะครับ
มีขายมีขาย มีพี่ นี่ไงนี่ไง
ใช่
safaritank.com เนี่ยผม search ให้นะฮะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าแกขี่แบบว่าข้ามประเทศครับ
ใช่
มันก็ต้องถังใหญ่หน่อยนึง
ต้องถังใหญ่หน่อยโอ้ใช่ครับ
นี่ครับให้ดูนะครับว่าสไตล์ที่แกใช้จริงๆ
ครับ
ก็เบาะก็ดีอยู่แล้วแกก็ใส่แบบเบาะเจลเพิ่มเติม
บอเจลใช่ครับ
จะได้ไม่เมื่อยตูดเพราะว่าแกขี่วันหนึ่งเป็นพันโล
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ของแกเนี่ยก็จะเป็น heat grip เนาะ
นะเป็น option เสริม
แต่ว่าแกมี cruise control แบบง่ายๆจริง
เฮ้ย ยังไงยังไง
เดี๋ยวนะแกวันนั้นแกล็อกยังไงนะเออใช้ล็อกเอาเออเนี่ย <laughs> เปลี่ยน
อ๋อใช้ล็อกเอา เออเฟี้ยวว่ะ
เนี่ย cruise control
เออเข้าท่าเข้าท่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกอึ้งก็คือ
ฮะ
พี่ใช้เนี่ยแกใช้รถแค่ 650 ซีซี
ครับ
แกไม่ได้แบบว่าใช้แบบเป็นตัวพันๆแล้วแกบอกว่าแกเที่ยวรอบโลกได้
ใช่ ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ฉะนั้นมันเอาอยู่
คือเอาอยู่คือจริงๆผมมองว่านะ รถทุกคันเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าก็สามารถที่จะขี่รอบโลกได้
อืม
แต่ว่ามันจะขี่ไปยังไงยกอย่างเช่นนะยกอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเรามีทีมของเรามี
ครับพี่
service ตามไปด้วยอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็จบ
อ่า แต่คันนี้คือไปคนเดียวนี่
แต่คันนี้คือเขาไปคนเดียวไง
ถูกฮะเนี่ย
เมื่อใช่ครับ
ให้ดูว่าแกไปคนเดียวแล้วแกแบกสัมภาระไปขนาดนี้เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยฮะ
ก็คือพี่ใช้ดอนคิงเนี่ยไปคนเดียวดังนั้นเนี่ยก็ต้องมองว่าด้วยเรื่องของสมรรถนะรถในการซ่อมที่ง่ายไม่จุกจิก
อืม
นะครับสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ที่แกพูดนะแกก็ขับผ่านทะเลทรายที่มีความหนาวเนี่ยถึง0 องศาเนาะ
0 องศาเพราะว่าในช่วงของกลางคืน
ใช่แล้วก็ต้องยืนขี่ตลอดเลยอะไรเงี้ยมันก็ยังพาแกไปได้บรรลุเป้าหมายที่แกได้วางไว้ผมถือว่าโอเคนะ
ครับผมซึ่งอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับว่ามันเป็นในแนวของ
ครับ
Adventure ฉะนั้นในเรื่องของท่าขี่
ครับ
มันเป็นรถที่ยืนขี่แบบว่าไม่เกร็งเลยถูกไหม
ใช่ครับก็เนื่องจากว่า balance นะครับ
ครับผม
พี่จอน
มีคนถามมาว่ากี่สูบคันนี้คือ1 สูบนะฮะสไตล์ของรถในแนวการใช้แรงบิดอยู่แล้ว
เมื่อ สูบเดียวครับ ใช่ครับ
ผมอยากให้พี่ออสพาผมไปดูในเรื่องของสีอีกสีได้ไหมผมชอบมากเลย
อ๋อยินดีครับพี่จอน
อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนู้นน่ะนั่นน่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันคนกำลังมารุมมาตุ้มอยู่เลย
ได้ครับพี่จอน รู้สึกว่าน่าจะต้องลงไปข้างล่างเนาะ
ได้ครับพี่ไปเราไปลงกันพี่เร็วๆพี่วันนี้เร็วๆถือว่าเป็นรถที่มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับงงๆเลยครับวันนี้
ได้ครับ เชิญครับ ครับ
นี่ฮะทีมงานมากันบึมเลยนะฮะ เรามาดูกัน นี่คือสีที่แบบว่าอยากได้มากเลย
ครับ
ตุ้ยซื้อไหมตุ้ย
ซื้อครับ
แหน
ถ้ามีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะผม
โปรโมชั่นพิเศษ150,000
ครับ
ดาวมาถึงดาว
ใช่ครับสำหรับสีตัวนี้เนี่ยเราจะให้อารมณ์มันเหมือนแบบ ทะเลทรายเนาะถ้าพี่มองดูนะ
แบบสไตล์ซาฮารา
ใช่ ใช่ครับมันก็จะบอกเรื่องของความทนความ adventure นะครับ adventure
ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมจะซื้อนะพี่ออสผมจะซื้อสีนี้ว่ะพี่
ครับ <laughs>
ผมบอกเลยพี่
ผมว่าสีนี้แต่งสวยเหมือนกันพี่เพราะว่ามองดูนะถ้าเผื่อว่ามี
มัน แต่งสวย
engine slide อะไรพวกนี้คือมันจะตัด
ใช่ มันตัด
ใช่มันตัด
จะเป็นปี๊บดำปี๊บขาวก็ได้หมด
ใช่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 มันดูคลาสสิก
โอ้
ผมชอบมากเลย
แต่ว่า ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือตัว
ครับ
standard ถูกไหม
อันนี้ตัว standard ครับ
เราต้องบอกว่า standard ก็คือว่าไม่มีในเรื่องของพวก option เสริมเช่นปี๊บอะไรอย่างนี้ไม่มีนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ standard ก็สวยแล้ว
ผมว่าก็สวยนะ
สวยแล้วสวยแล้ว ให้ดู
คือหน้าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ aggressive
ครับผม
นะครับแล้วก็ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรามองดูนะ เขาเรียกว่า side cowling เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวอ่ะ
ใช่ ใช่
มันดูมันเป็นพื้นแบบตัวเดียวเลยอ่ะ
ใช่มันแบบว่าพร้อมลุยซาฮารา
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไปซื้อถังแต่งเข้ามาใส่อีกนะลุยได้จริง
ค่อนข้างลงตัว ใช่ ใช่ครับ
เพราะจริงๆแล้วรถคันนี้มันคือรถตำนานที่พี่ออสบอกว่ามันเกิดมาประมาณ 30-40 ปีแล้ว
ใช่34 ปีครับพี่
สุดยอดนะครับ
ครับครับ
ถามมาว่าในเรื่องของสูบเดียวเอาอยู่ไหม
อ๋อ
เพื่อนๆก็ถามมาต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ขายมานานแล้ว แล้วก็มีการใช้งานทั่วโลกมาแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะดูแล้วบอกว่าเฮ้ยแค่สูบเดียวเองแต่คนที่ขี่แนวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มายหรอกครับเขาขอมายแค่ว่ามีทางให้กูไปลุยอย่างเดียว
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
สวยมากนะครับเกียร์ตรงนี้คือกี่เกียร์เป็น 5เกียร์ครับเพราะว่าในแนวของการลุยเขาไม่ได้เอาแบบสับเกียร์บ่อยๆ
เดี๋ยว ห้าเกียร์ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช้ลากอย่างเดียวเลยนะฮะ สวยเนาะพี่ออสเนาะ
สวยครับ
งั้นถามพี่ออสเลยเนี่ยวันนี้ ถือว่าเป็นวันเปิดตัวเลยป่ะพี่
วันเปิดตัวเลยครับ
ราคาพี่เปิดยัง
เปิดเรียบร้อยพี่จอน
เปิด เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
บอกราคาให้แบบว่าว้าวว้าวหน่อยได้ไหมพี่
ก็เนี่ยนะครับบอกว่าลูกค้าของเราเนี่ยรอคอยอย่างมากที่อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่จะขายสักทีนะครับเราจัดเลยหนึ่งเอามาขายสองโปรโมชั่นเรื่องราคาเลย
หมายถึงว่าพี่พร้อมขายเลยเหรอ
ก็ณตอนนี้เนี่ยก็เราน่าจะส่งรถได้เนี่ยอีกประมาณ2 เดือน
อ๋อ2 เดือนก็คือพฤษภาประมาณนั้นไหมพี่
มิถุนาครับ
มิถุนา
มิถุนามิถุนา มิถุนา
สนใจสนใจราคาพี่ราคา
ครับ 268,500 บาทครับ
268,500 บาทสำหรับตัวที่เป็นตัว Standard
ใช่ครับ
ABS ถูกไหม
พร้อมประกันชั้นหนึ่ง
อ๋อจัดประกันให้ด้วย
ใช่
พร้อมล้ม
ในช่วงนี้
ในช่วงนี้ แล้วถ้าเกิดตัวท็อปก็คือ 299โอเค
<laughs> 299ครับ 299
ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสไตล์นี้บอกเลยว่าราคานี้น่าโดนนะฮะเพราะว่ามันคือรถที่คุณจะสามารถไปขี่ในป่าเขาในแนวของการท่องเที่ยวได้ แต่อย่าไปหวังในเรื่องของคำว่า top speed ครับ
อ่าใช่ครับครับ
ถูกไหมเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ใช้ในเรื่องของแรงบิดต้น
ใช่ครับ
ตามสไตล์ของรถสูบเดียวแต่ก็ขี่หนุกแน่นอน
อืม ขี่หนุกแน่นอนครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสบาย
อือฮึ
ถ้าขับขี่ในระยะการเดินทางไกลๆเนี่ยสบาย
สบาย
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะที่นุ่มนะครับมันไม่ได้สูงมากเกินไปแล้วก็ฐานเบาะที่ฟ้างนะครับทำให้ทั้งคนขี่หรือว่าคนซ้อนเนี่ยสะดวกสบายในการเดินทางไกลๆ
ผมขออย่างนี้ได้ไหมพี่ออสเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดคุยกันว่ามันคือรถในแนวของ
ได้ครับพี่
Adventure Enduro
ครับ
ถ้ายืนมันสำคัญมากพี่
ใช่ครับ
ขออนุญาตพี่ออสยืนโชว์หน่อยได้ไหมพี่
โอ้ย ผม
ที่บอกว่าเฮ้ยเวลาคุณขี่แบบว่า
ต้องการเลย
ยืนขี่แล้วมันไม่เมื่อยอ่ะ
นี่ครับพี่จอน
โห โคตรหล่อเลยพี่ออส
อันนี้ผมทำท่าขึ้นเนินนะพี่จอนต้องใช่ไหมฮะ
<laughs> ขึ้นเนินขึ้นเนิน
ถ้าโดด จริงๆแล้วผมชอบสไตล์รถแบบนี้พี่จอน
มันไม่เมื่อยเลยพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วที่พี่กำลังยืนอยู่เนี่ยก็คือถัง
ใช่ครับ
เวลาขึ้นคือขาหนีบพอดีเลยใช่ไหม
พอดีครับพี่จอนพอดี
ให้ดูนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องอ้าขานะพี่นะ
ไม่ต้องเลยนะครับ
เดี๋ยวผมขอด้านหลังนะพี่นะ
ครับ
ผมจะให้ดูว่าคนขี่ก็ขี่แบบสบายๆ
ใช่ แล้วผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ position ของเท้าของมือนะครับหรือว่าการยืนเนี่ยมันได้พอดีอะพี่
อืม
มอง
โอเค ถูกอ่ะ <laughs> คือถ้าเกิดว่าผมเทียบกับว่าผมได้รถในซีรีส์ 6
คือพี่ถูกมันคือโปรโมชั่นผมอยากจะให้คนไทยต้องบอกว่าผู้บริหารนะครับเขาอยากจะให้คนไทยของเราเข้าถึงได้ง่ายครับพี่จอน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อืม
อ๋อนี่คือราคาโปร
ใช่ครับใช่ครับแล้วพี่จอน
ฉะนั้นต้องรีบจองว่างั้น
<laughs> คือต้องบอกว่าถ้า
พี่ออสนั่งหน่อยพี่ออสนั่งหน่อย
มองกับ Versys เนี่ยก็จะถูกกับ Versys
อ่า
แต่ว่าก็สมรรถนะเนี่ยก็อาจจะเป็นการแตกต่างกันในเรื่องของการใช้งานเนาะ
ใช่แต่ไอเนี้ยโคตรหล่อ
ครับ ถ้าการขี่บนท้องถนนต้องบอกว่าถ้าถนนเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็น Versys ที่ตอบโจทย์เรื่องของความเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ย
อืม
ป่า touring ด้วย
ครับผม
ความเร็ว105 106อะไรสบายๆก็เอาตัวนี้นะครับ
เพราะว่าพี่ไปลองกดดูแล้ว 150 160ได้อยู่แล้วเพราะมันคือ650นะ
อ่า ครับผม ใช่มันคือ650ครับ
ผมชอบอ่ะพี่นั่งแบบหล่อมากเลย หล่อ
พี่จอน
สวยงาม
เพราะว่าขอเชิญพี่จอนไปขี่ด้วยกันนะ
ได้พี่ผมจะกิ้งโชว์คนแรกให้ดูพี่
<laughs>
สรุปณขณะนี้รถพร้อมจองแล้ว
ครับพร้อมจองครับ
แล้วจะจองได้ที่ไหนอ่ะ
ก็ตัวแทนจำหน่าย KAWASAKI ทั่วประเทศไทยครับ
แต่ว่าจะส่งรถก็คือประมาณเดือนมิถุนายน
มิถุนายนครับ
เราบอกให้ชัดเจนไม่งั้นเดี๋ยวคนจะมานั่งถามเฮ้ยรถ่มาหรือยังยังไงนะครับ
ใช ใช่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 
มี2สี
มีสองสีครับ
ก็คือมีสีนี้กับสีเทา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าชอบนะครับ1 ลูกสูบตนตำนานของแท้เพื่อนๆก็บอกมา
อืม ใช่ครับ
โอเค งั้นก็วันนี้ขอบคุณพี่ออสมากๆเลย
ครับขอบคุณพี่จอนเช่นเดียวกันครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ได้เห็นแบบว่า ตำนาน ครับผม Legend is back นะฮะ
ครับ ใช่ครับผม
ผมถามอีกนิดนึงพี่ออส
ครับ
ถ้าเกิดว่าไอ้คันนี้มันเสร็จเนี่ย คาวามีโอกาสจะแบบพาไปเที่ยวไหม
มีครับพี่จอนแน่นอน
<laughs> แน่นอนนะเพราะพี่ไม่เคยพลาดเลยนะเรื่อง
แน่นอน
Enduro อ่ะ
แน่นอนไม่พลาด
เผื่อว่าจะซื้อมาขี่บ้างไง
ผมขอเข้าที่ไปด้วย
จะได้
<laughs> ครับผมพี่จอน
ครับผมตามนั้นครับและนี่ก็คือเจ้า
ครับผม
KLR 650 นะครับตำนาน The Legend is back นะครับใครสนใจดูได้นะครับ 268,500 บาท แล้วก็ 299,000 บาทนะครับ
ประกันชั้นหนึ่งด้วยครับพี่จอน
แถมประกันชั้นหนึ่งด้วยนะฮะเอาละพอละเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเรื่องเสียตังค์เป็นเรื่องของผมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเสียตังค์ก็ไปจองกันได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับทาง YouTube รวมถึงดูทาง Facebook ก็ได้นะครับกับเพจ JOHNRIDER แล้วก็ YouTube Channel JOHNRIDER ครับผม